สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Biker on the way หกสิบหก นะครับ ทาง YouTube ออนไลน์นะครับ รายการนี้เป็นรายการท่องเที่ยวนะครับ ออกเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์ Harley Davidson นะครับ ผมเช Biker on the way นะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการและเป็นนักเดินทางที่จะพาทุกท่านออกท่องไปในดินแดนต่างๆนะครับอ่าแล้วสำหรับทริปนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ on the way มาแค่คนเดียวนะครับ ผมมีมิตรภาพนะฮะอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่ on the way มาพร้อมกับผมนั่นก็คือ ช่างแดงลำปาง และพวกเรากำลังมุ่งหน้าสู่เมืองแห่งความลี้ลับ เมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์และพวกเราก็เข้ามาแล้วโอ้โห จะได้ออกไปไหมเนี่ย โอ้สองหนุ่มแม่ เมืองลี้ลับเมืองลับแลนี่เขาขึ้นชื่อเรื่องแม่ไม้ด้วยอะนะ <laughs> เอาละครับนะฮะผมก็ได้รับเกียรตินะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะในเมืองเมืองนี้นะครับ ที่จะมาพบมาพูดคุยกับผมนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผู้ใหญ่ท่านติดภารกิจเร่งด่วนในพื้นที่ ท่านก็เลยให้ผู้ช่วยนะครับ พาพวกเรามาเยี่ยมชมบ้านของท่านก่อน และนี่ก็เป็นบ้านของท่านนะฮะโอ้โห ผมนึกว่าพิพิธภัณฑ์ของเยอะมากนะฮะโอ้โหท่านและนี่ก็เป็นม้าเหล็กของท่านนะครับ จอดนี่จอดอยู่เลยนะฮะพอมาเยี่ยมชมนะครับ ผมก็อด นึกถึงท่านไม่ได้นะ ตอนนี้ผมยังไม่เจอท่านเลยนะ ผมว่าท่านนี่ต้องเป็นสุภาพบุรุษที่ ดู มีความคลาสสิกแน่ ๆ เลยนะครับ แล้วก็ผมว่าท่านต้องเป็นหนุ่มอารมณ์ดีอ่ะเออเพราะว่าดูแล้วแบบท่านชอบสะสมของเก่าแล้วก็แนววินเทจอย่างเงี้ยผมว่าแหมผมชักจะอยากเจอตัวท่านเร็วๆแล้วสิ
สวัสดีครับ ผมเช Biker on the way นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองลับแลนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับ มาพบกับผู้ใหญ่ท่านเอ่อผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะฮะซึ่งเขาใหญ่ที่สุดแล้วฮะในเมืองลับแลนี่ครับเดี๋ยวไปพบกับท่านกันเลยครับ สวัสดีครับนายกเหน่งครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเช
นะครับ
ผมนายกเหน่งนะชื่อจริงก็เจษฎา จารุกิจ
ครับ
นายกเทศมนตรีศรีปทุมมาศครับก็อีกตำแหน่งคือเป็นประธานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ นักท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ที่จะเข้ามาเนี่ยเราจัดฉากไว้ทุกเรื่องเกี่ยวกับพูดง่ายๆว่ามีการ อบรมสัมมนาผู้ประกอบการทั้งนั้น
ครับ
นะครับ
อืม
ให้ดูแลนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ
เออ
เอฟ ซี ของเรา Biker on
ออนเวย์อืม
the way รับรองว่า biker ทุกคันทั่วประเทศไทยเข้ามาเมืองอุตรดิตถ์ เข้ามาที่ลับแลแห่งนี้ เราดูแลดีต้อนรับอย่างดียิ่ง
เข้ามานี่ biker ได้ออกไปใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าเข้า
ได้ออกแน่นอนเพราะว่าเข้ามาแล้วห้ามโกหก
<laughs> ไม่คือถ้าเกิดว่าเข้ามาในพื้นที่ท่านแล้วเกิดว่า หายไปทำไงฮะ
ไม่มีหายไม่หายวันนี้เป็นการยุคใหม่แล้ว
อ๋อไม่มีหาย <laughs>
นั่นคือเป็นเรื่องของตำนานนะครับความลี้ลับเรื่องต่างๆที่นี่เรายังมีเรื่องเกี่ยวกับที่มันเป็นนามธรรมแล้วเราก็สร้างขึ้นมาเป็นรูปธรรมหลายๆเรื่องเช่นซุ้มประตูที่อยู่ข้างหลังนี้วันนี้เป็นแลนด์มาร์คของเมืองอุตรดิตถ์แล้ว
อ๋อตำนานนะฮะ โอเค อ๋อ นะฮะโอ้เยี่ยมเลย
นะครับ ใครไปใครมาก็ต้องบอกว่าถ้าเข้าเมืองอะไรต้องมาถ่ายทำจุดนี้
อืม
วันนี้เรามีพิพิธภัณฑ์ ที่ เกี่ยวกับ แปดวิถีวัฒนธรรมแปดวิถีสามารถให้นักท่องเที่ยว
ครับ
เรายังมีถ้ำจำลองก่อน
ครับ
ก่อนจะเข้าเมืองแหลนี่เข้าถ้ำจำลองนี้นะครับ
ครับโอเคครับยังไงตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปตามคำแนะนำของท่านนายกเหน่งนะครับ
ตามหาความรัก
แต่ เราตามหาความรัก
แม่ไม้เมืองลับแล
ผมโหยหาความรักมากเลยครับท่านนายก
ครับ แต่ห้ามพูดโกหกเท่านั้นเองเข้าเมืองลับแลนะเดี๋ยว
biker อย่างผมนี่ชัดเจนจริงใจไม่พูดโกหกเด็ดขาด
ครับ เออ ครับสวัสดีครับ
ยังไงขอบคุณนายกเหน่งมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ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 
Biker on the way
อย่างไงนะอย่างนี้นะ
อย่างนี้ครับอย่างนี้นะ
อย่างนี้อ่า
อ่า
โอเค
มา ดูรูปปั้น ของแม่ไม้เมืองลับแลสัจจะวาจา
อ่าฮะ
นะครับ เมืองลับแลเมืองแม่ไม้เนี่ย นะครับ ซึ่งถ้าผู้ชายที่ พูดหลอกลวงหรือโกหกหลอกผู้หญิงเนี่ย
เออ
เข้ามาไม่ได้นะ
เหรอ
เข้ามาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
นะครับ เพราะว่าก็ต้องถ้าไม่มีสัจจะวาจาหรือคำพูด ก็จะโดนไล่ออกจากเมือง
อืม โอ
เหมือนรูปปั้น้นี้ฮะ ขนาดมีลูกด้วยกันแล้ว
เออ
เมื่อพูดไม่ไม่มีสัจจะก็ต้องออกจากเมืองนี้ไป
โอ้
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่จิ๋มค่ะพนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวประจำพิพิธภัณฑ์เมืองลับแล
โอ้ ที่จริงแล้วนี่ถ้าเกิดเข้ามาเที่ยวเสียค่าใช้จ่ายยังไง
ค่ะที่นี่ไม่เสียค่าบริการค่ะเป็นบริการสาธารณะ
ฟรี
ค่ะฟรีค่ะ
โอ้เยี่ยมเลย
ค่ะ
โอ้โฮ ภายในถ้ำนี่อลังการงานสร้างมากเลยครับ แถมแอร์เย็นอีกต่างหากนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมาเมืองลับแลนะครับ คุณก็ต้องเข้ามาเยี่ยมชมนิทรรศการภายในถ้ำแห่งนี้นะครับ เพราะว่าภายในถ้ำเนี่ยมีประวัติความเป็นมาที่จะบอกคุณนะครับ ให้คุณได้รู้จักกับเมืองลับแลแบบคร่าวๆเลยนะฮะ พี่จุ๋มได้เล่าให้ผมฟังว่านิทรรศการเนี่ยนะครับได้เล่าถึงชายหนุ่มนะฮะที่ทำผิดประเพณีนะครับ นั่นก็คือโกหกนะฮะแล้วโดนขับไล่ออกจากเมืองไปนะครับ โดยผู้หญิงเนี่ยก็ให้ย่ามนะครับไปอันหนึ่งนะ โดยมีขมิ้นนี่อยู่เต็มย่ามเลยนะครับ แล้วชายหนุ่มเนี่ยก็หนักก็เอาเอาขมิ้นเนี่ยโยนทิ้งโยนทิ้งโยนทิ้งไปนะ แล้ววันหนึ่ง
ออกจากเมืองไปแล้วกลับถึงบ้านเสร็จเรียบร้อยก็ไปนั่งพักผ่อน
อืม
เหลือเอามือหยิบมาในย่ามเหลืออยู่แง่งเดียวกลายเป็นทองคำ
โอ้
ก็จะกลับมาเอาก็ไม่ได้แล้วก็เลยเป็นเรื่องของตำนานเมืองแม่ไม้เขตห้ามพูดโกหก
อื
นานเอง
ม thank you พี่
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ พี่หมายนี่เรือนอะไรเนี่ย
ครับอันนี้คือเรือนลับแลโบราณนะครับ จากลักษณะของเรือนลับแลโบราณเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับที่อื่นหนึ่งเรื่องของเสาถาก
อืม
ก็เสาแต่ละต้นนะฮะมีอายุประมาณไม่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบปีแน่นอน
โอ้
เพราะเป็นงานมือถากทั้งนั้นนะครับ
อืม
ก็ใช้ขวานโยนกับมีดถาก
อืมเออนะ
ฮะ ครับ
มีร่องรอย texture มันอยู่นะ
ครับผม
เราเห็นได้เลยว่า
เออ
มันแบบนะมันเป็นรอยสับรอยอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วไอ
ก็ ครับ
เรือนแบบเนี้ยตอนเนี้ยที่ลับแลมีเยอะไหม
ก็ถ้าเป็นเสาตัวเดิมกับตัวเรือนเดิมนะฮะนับว่าเหลือน้อยมาก เต็มที่ก็ไม่น่าเกินสองสามหลัง ก็ในนี้ก็คือจะหนึ่งในสามหลังหรือหนึ่งในสองหลัง
อืม อืมแล้วมันแตกต่างจากเรือนอย่างอื่นยังไงอะพี่
ครับ เสน่ห์ของเรือนลับแลก็คือหนึ่งก็มีช่องแมวที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นช่องระบายลมกับไอ้ส่วนหนึ่งที่ไว้สำหรับนั่งก็คือเรียกว่าเต็นที่อยู่บนบ้านนะครับ
โอ้ โอ้ ไหน ไหนพี่ลองไปชี้
เนี่ยฮะนี่เป็นช่องลมที่ผ่านนะครับ
อ๋อ
ก็คือถ้าเปิดเรือนทั้งหมดเนี่ยเรือนจะเย็น
อ๋อ
ก็คือลมสามารถพัดผ่านได้ทุกช่องทาง
อ๋อไอเรือนนั้นอะนะอ๋ออ๋อไอช่องนั้นอะนะอืม
ครับครับก็ ครับผม
เออ เจ๋งว่ะ อืม
นี่ก็เป็นอนุสาวรีย์พระศรีพนมมาศนะครับ ซึ่งเป็นนายอำเภอคนแรกของเมืองลับแลนะครับ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ชาวลับแลนะครับให้ความเคารพและนับถือท่านมากๆนะครับ เพราะว่าท่านได้ริเริ่มนำความเจริญเข้ามาสู่เมืองลับแลแห่งนี้ครับ หลังจากที่ไปลุยมาหลายที่เลยนะครับ โอ้โห ผมก็ร้อนมากเลยนะครับ ก็ขอเข้ามาพักนะครับ ให้คลายร้อนกันนะครับ ที่ร้านกาแฟแห่งนี้นะครับ ชื่อว่าร้านละเมอนะครับ อยู่ตรงข้ามกับอนุสาวรีย์พระศรีพนมมาศนะครับ ร้านแห่งนี้นะครับ ก็เจ้าของนะครับขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ ผมก็ได้ ให้สติ๊กเกอร์ Biker on the way Check in เอาไว้เลยนะครับ และก็อยากที่จะแนะนำนะครับ ให้กับนักเดินทางนะครับ ทุกๆคนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ร้านกาแฟสักร้านหนึ่งนะครับ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับ ร้านละเมอครับ อยู่ตรงข้ามกับอนุสาวรีย์พระศรีพนมมาศครับ พอพักจนหายคลายร้อนเสร็จนะครับ แม่ มันก็เริ่มหิวแล้วครับ ผมก็เลยออกมานะครับ ท่านรองสมหมายแนะนำผมบอกว่า เนี่ยพอออกจากร้านละเมอนะ มุ่งหน้าที่จะออกไปทางซุ้มประตูเมืองนะ ซ้ายมือเลยนะครับ ปากทางจะเป็นสาธารณสุขลับแล ชื่อว่าถนนลาดอุทิศนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ท่านรองสมหมายแนะนำบอกว่า โอ้โห ของกินอร่อยๆทั้งซอยเลยครับ นะฮะ คุณเชขี่รถนะครับ เข้าไป ไม่ซ้ายก็ขวาเลือกได้เลยนะครับ ของกินอร่อยๆทั้งนั้นนะฮะ ก็จะอยู่ในถนนเส้นนี้นะครับ เอ๊ะ แต่ผมขี่รถเข้ามานะครับ สิ่งที่เตะตาผมมากๆเลยนั่นก็คือเสาไฟฟ้าเกือบทุกเสาเลยนะครับ มีสีเขียวกับสีเหลืองนะฮะ แล้วแต่ละเสาเนี่ยผมสังเกตนะครับ ความสูงของสีเขียวเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะเท่ากันทุกเสาด้วย ผมว่านะ ไอ้สีบนเสาไฟฟ้าเนี่ยจะต้องมีความหมายแน่นอนเลยนะครับ อ่า เหมือนอย่างต้นนี้เป็นต้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาหาของกินนะครับ เพิ่มพลังงานให้กับร่างกายผมก่อนนะฮะ ให้มีแรงก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปค้นหาความหมายของเจ้าสีเขียวบนเสาไฟฟ้ากันครับ และแล้วนะฮะ ร้านอาหารที่ผมเลือกนะครับ ก็คือร้านนี้บ้านบนดอยครับ โอ้โห ถามว่าทำไมเลือกร้านนี้ ที่จอดรถสะดวกสบายครับ ใหญ่กว้างขวางนะฮะ ร้านอื่นเท่าที่ผ่านมา ถ้าจะจอดกินก็ต้องจอดริมถนนนะครับ ไม่มีร่มไม้ที่จะบังแดดให้กับเจ้าดำทมิฬรถผมด้วยนะครับ ผมก็เลยเลือกร้านนี้นะครับ มีที่จอดสะดวกสบายนะฮะ นี่ มีที่บังแดดให้เจ้าดำทมิฬด้วย โอ้โห อย่างนี้นะครับ ผมถึงแบบได้หายห่วงเจ้าดำทมิฬด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ เขาก็มีซุ้มนะฮะอาหารต่างๆนะครับ ให้เราได้เลือกสรรกันเลยนะครับ นอกจากซุ้มอาหารนะครับ ระหว่างรอสั่งอาหารนะครับ เขาก็มี backdrop นะครับ จุดถ่ายรูปนะครับ เช็คอินนะฮะ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มารับประทานอาหารภายในร้านนะครับ ได้ถ่ายรูปเช็คอินกันสวยๆด้วยครับ อ่า และนี่อาหารที่ผมสั่งครับ ข้าวพันไข่ครับ ข้าวพันไข่นี่ถือว่าเป็นอาหารพื้นเมืองของเมืองลับแลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเข้ามาในเมืองลี้ลับลับแลก็ต้องกินอาหารท้องถิ่นกันสักหน่อยนะครับ สำหรับผมแล้วนี่ โอ้โห การได้กินอาหารท้องถิ่นเนี่ยถือว่ามาถึงที่แล้วครับ พอท้องอิ่มอิ่มท้องนะครับ เราก็มาหาที่อิ่มใจกันครับ นี่เลยครับ ที่นี่เลยครับ วัดป่ายางแห่งเมืองลับแลครับ ผมขอนำเสนอวัดนี้เลยครับ วัดนี้นะครับ มีเกจิอาจารย์ดังนะครับ ในอดีตกาลนะครับ ท่านได้มรณภาพไปนานมากแล้วครับ เหลือคงไว้แต่รูปหล่อนะครับ ท่านนะฮะ เป็นที่เคารพนับถือสักการะของชาวเมืองลับแลมากๆนะครับ ในด้านไสยเวทนี่ โอ้โห เชื่อกันว่าคาถาอาคมท่านนี่นะครับ พอๆกับหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเลยนะครับ สามารถที่จะย่นระยะเวลาได้หายตัวได้ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะมีอิทธิฤทธิ์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นั่นก็คือหลวงพ่อน้อยครับ
สาธุสาธุ
นะผมก็ได้มากราบสักการะขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หลวงพ่อน้อยวัด ป่ายางเม่าอำเภอลับแลจังหวัด
ผมได้มาถึงเมืองลับแลแล้วครับผม
อุตรดิตถ์
เอาละครับ เรามาหาคำตอบกันนะครับ ว่าไอ้เจ้าเสาไฟฟ้าเนี่ยที่มีสีเขียวสีเหลืองเต็มไปทั้งเมืองเนี่ย ความหมายคืออะไร โอ้โห ผมลงไปวัดนะ สูงกว่าผมอีกอะ <laughs> โอ้ย
ผมขี่รถมาผมก็แบบงงมากเลยว่าทุกๆเสาไฟฟ้าเนี่ยของในเมืองลับแลเนี่ยมันมีสีเขียวกับสีเหลืองตลอดเลยครับ ผมก็เลยแบบจอดรถแล้วก็โอ้โหถึงบางอ้อเลยว่า ไอ้ตัวสีเขียวเนี่ยนั่นก็คือระดับน้ำนะครับที่ท่วมในวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า ซึ่ง ตรงกับวันนี้เลย วันนี้ก็วันวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอ้ เท่ากับว่า วันนี้เมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ย โอ้โห เมืองลับแลแห่งเนี้ย น้ำท่วมแบบ ขนาดนี้เลยครับ โอ้ แสดงว่าผมอยู่ถูกที่ถูกเวลาจริงๆ โคตรเยี่ยมเลย
แล้วทางด้านขวามือผมนะครับ นี่ก็คือศาลาหกเหลี่ยมนะครับ เป็นที่ประทับของสมเด็จพระเทพนะครับ เมื่อครั้งที่เมืองลับแลนะครับ เกิดอุทกภัยน้ำท่วมดินถล่มอย่างหนักเลยนะครับ สมเด็จพระเทพนะครับ พระองค์ท่านได้เสด็จนะครับ มาเยี่ยมราษฎรนะฮะที่เมืองลับแลแห่งนี้นะครับ แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยได้เก็บศาลานี้เอาไว้นะครับ เพื่อแทนนะฮะพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ที่พระองค์ท่านทรงห่วงใยราษฎร แล้วก็มาเยี่ยมราษฎรด้วยพระองค์เองในปี สี่เก้า ครับ และนี่ก็คืออุโมงค์ลีลาวดีนะครับ ทางที่จะขึ้นไปวัดหม่อนปางนะครับ โหร่มรื่น สวยงามมากๆเลยนะครับ ผมบอกเลยนะฮะสำหรับ ผู้ที่ชอบถ่ายรูปนะครับ เช็คอินนะฮะ หาบรรยากาศ location สวยๆนะครับ ผมแนะนำเลยครับนะฮะ อุโมงค์ลีลาวดีนะครับ ถนนเส้นนี้แหมเอารถมาจอด แอคท่าสวยๆ เท่ๆนะครับ ผมบอกเลยได้เลยครับ โอ้โห รูปงดงามนะฮะ เอาละครับ และนี่ก็คือวัดหม่อนปางนะครับ วัดหม่อนปางนะครับ สร้างขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ โดย โดยนะฮะ ชาวบ้านนะครับ ก็จะเรียกสั้นๆนะฮะว่าวัดหม่อนนะครับ เป็นวัดที่ได้รับพระราชทานนะฮะ วิสุงคารสีมานะครับ สร้างขึ้นในสมัยปลายสุโขทัยนะครับ ต่อด้วยสมัยอยุธยานะครับ ภายในวัดนะครับ ก็จะมีอุโบสถนะฮะสร้างตามแบบศิลปะล้านนานะครับ พระพุทธรูปนะในอุโบสถนะครับเป็นพระพุทธรูปที่หล่อด้วยทองคำนะครับที่เหลือจากการหล่อพระพุทธชินราชนะครับ เดิมชื่อว่าพระทองเหลือนะครับ แต่ต่อมานะฮะเรียกสั้นๆว่าพระเหลือนะครับ และสถานที่ต่อมานะครับที่ผมอยากที่จะนำเสนออีกที่หนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือหม่อนจำศีลครับที่นี่นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งเลยนะครับที่น่าสนใจมากๆนะฮะของเมืองลับแลนะครับ ปัจจุบันนะครับเป็นจุดชมวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะฮะบนยอดเนินเขานะครับ เดินทางขึ้นไปนะฮะมันไม่สูงชันมากนะครับ เดินทางสะดวกสบายมากเลยนะครับ จะเดินขึ้นออกกำลังกายก็มีบันไดขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าจะขับรถขึ้นไปนะครับ ก็มีเส้นทางนะครับ ลาดคอนกรีตเรียบร้อยนะครับ ทางขึ้นสะดวกสบายนะฮะ และสถานที่แห่งนี้นะครับ เมื่อครั้งอดีตกาลนะครับ เคยเป็นที่บำเพ็ญศีลภาวนานะครับ ของเจ้าฟ้าหามกุมารนะครับ เจ้าผู้ครองเมืองลับแลพระองค์แรกนะครับ และยังเป็นที่ตั้งนะครับ พระพานะครับ รับเสด็จนะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เมื่อครั้งที่พระองค์ท่านเสด็จประพาสนะครับ เยี่ยมราษฎรนะฮะผ่านมายังเมืองลับแลแห่งนี้นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ โดยมีพระครูทิติวงศ์คีรีเขตนะครับ เจ้าอาวาสวัดทุ่งเอี้ยง ได้นำพระสงฆ์ของเมืองลับแล อาทิเช่น หลวงพ่อพัด วัดป่ายาง ครูบาปา วัดเสาหิน ครูบาอิน วัดหม่อนปลาง หลวงพ่อจันทร์ วัดดอนสัก หลวงพ่อนาค วัดดอนชัย และพระครูธรรมธาดา วัดท้องลับแล เป็นต้นครับนิมนต์มาจำศีลภาวนาที่นี่เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน เพื่อรอรับเสด็จและทำพิธีสวดมนต์บทสวดชยันโต เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับพระมหากษัตริย์คราวเสด็จไปยังพื้นที่ต่างๆ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีและสถานที่แห่งนี้จึงถูกขนานนามว่าเป็นหม่อนจำศีลตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับคนเฒ่าคนแก่ในเมืองเมืองนี้นะครับ เขาก็เล่าให้ฟังว่าพอถึงเวลานะครับที่ในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับพระองค์ท่านได้ทรงเสด็จนะครับก็จะมีการส่งสัญญาณกันนะครับ สมัยก่อนนะฮะ การสื่อสารนะครับก็ยังไม่ได้พัฒนาเทียบเท่ากับปัจจุบันนี้นะครับ ชาวบ้านนะครับก็ได้ใช้วิธีนะครับในการตีฆ้องตีระฆังส่งสัญญาณกันในแบบวิถีชาวบ้านนะฮะ พอในหลวงเสด็จไปตรงจุดไหนนะครับ ก็ส่งสัญญาณกันตีฆ้องตีระฆังนะครับ ส่งกันเป็นทอดๆนะครับ จนพระองค์ได้เสด็จผ่านมายังหม่อนจำศีลแห่งนี้นะครับ พอพระองค์ท่านทรงเสด็จผ่านมาปุ๊บนะฮะ ส่งสัญญาณมาถึงปุ๊บนะฮะ พระสงฆ์นะครับ ก็สวดชยันโตนะครับ เพื่อที่จะอำนวยอวยพรรับเสด็จพระองค์ท่านครับ และนี่ก็เป็นประวัติความเป็นมาและความสำคัญของหม่อนจำศีลแห่งนี้นะครับ และนี่ก็เป็นหน้าตาของบันไดทางขึ้นมายังหม่อนจำศีลนะครับ ซึ่งบันไดก็ไม่ได้ชันมากนะครับ สำหรับคนที่อยากที่จะออกกำลังกายนะครับ ผมว่าสบายๆชิลๆเลยครับแค่นี้ และสถานที่ต่อมาที่ผมจะพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมนั่นก็คือวัดดอนสักนะครับ วัดดอนสักแห่งนี้นะครับ สร้างขึ้นมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่นะครับ อีกวัดหนึ่งนะครับในเมืองลับแลนะครับ แล้วชื่อของวัดดอนสักนะครับ ก็เกิดขึ้นมาจากการสร้างวิหารโดยใช้ไม้สักเพียงต้นเดียวที่ขึ้นอยู่บนเนินสูงตามธรรมชาตินะครับ กล่าวกันว่าวัดเนี่ยได้รอดพ้นจากการถูกพม่าเผาทำลาย เพราะว่ามีเสาหงส์นะครับที่ทำจากไม้สักนะฮะ พม่าเขาก็เลยนะครับไม่ทำลายนะฮะ ไม่เผานะครับ แต่ก็เอาดาบนะครับไปฟันเอาไว้นะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าวัดเนี่ยได้ถูกทำลายไปแล้วนะครับ และปัจจุบันนี้นะครับ เสาหงส์นั้นก็ได้ผุพังลงไปแล้วนะครับ และนี่แหละครับสาเหตุที่ผมพาทุกท่านมาที่วัดดอนสักแห่งนี้นะครับ เพื่อที่จะพามาดูประตูบานคู่นะครับ ไม้จำหลักโบราณนะครับ ซึ่งสันนิษฐานว่าประตูบานนี้นะครับ ได้สร้างขึ้นมานะฮะ สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ โอ้โห เป็นไม้นะฮะ เป็นไม้แกะสลักบานประตูวิหารที่สวยงามมากๆนะครับ และเป็นแลนด์มาร์คนะครับ และก็เป็น signature แห่งหนึ่งของเมืองลับแลเลยนะครับ ที่ทุกคนนะฮะ ถ้ามาท่องเที่ยวมาเยือนเมืองลับแลแล้วเนี่ย จะต้องมาถ่ายรูปนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ซึ่งประตูบานเนี่ยถือว่าเป็นประตูที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับ ปัจจุบันนี้นะฮะ หาที่แบบสมบูรณ์และสวยงามอย่างเงี้ยหายากมากครับ เอาละครับ ไปมาหลายที่แล้วเหนื่อยแล้ว ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาพักที่สวนป้าเรียนนะครับ สวนป้าเรียนแห่งนี้นะครับ ก็จะมีต้นทุเรียนนะครับ ที่แบบว่ามีลูกกันแบบเห็นกันจะๆเลยนะครับ โอ้โห แบบว่าไม่ต้องเข้าไปในสวนในภูเขาในป่าไกลๆเลยนะครับ นี่ครับ ที่นี่ครับ สวนป้าเรียนครับ มีทุเรียนลูกเป็นๆเลยครับ โอ้โห นี่ถ่ายกับเจ้าดำทมิฬเลย โอ้ย เจ้าดำทมิฬเป็นไงล่ะ แหม ถึงแล้ว ถึงลับแลแล้ว แหม ได้ถ่ายกับทุเรียนแล้ว และนี่ก็เป็นบรรยากาศร้านกาแฟนะครับ ก็ร่มรื่นนะครับ ข้างในนะครับ ก็จะมีลานนะครับ ให้นั่งนะครับ พักผ่อนกันตามอัธยาศัยนะครับ และร้าน อ่า และที่สวนป้าเรียนแห่งนี้นะครับ นอกจากจะมีเครื่องดื่มแล้วนะครับ ก็ยังมีผลิตภัณฑ์นะครับ อาหารขนมเค้กอะไรนะครับ ที่ทำกับทุเรียนด้วยนะครับ เอาไว้บริการให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ได้มา อ่า ชิมกัน ได้มารับประทานกันนะครับ และนี่ก็เป็นต้นทุเรียนนะครับ จริงๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าทุเรียนสุกเนี่ย เขาสามารถที่จะให้เรานี่แบบสอยลงมาซื้อกันแบบบนต้นได้เลยนะครับ แล้วก็แกะชำแหละกันแบบเห็นๆเนื้อใน ตาต่อตาเลยนะครับอ่า นะและนี่ก็คือทุเรียนมันก็ยังไม่สุกนะครับ แต่เราสามารถที่จะไปถ่ายรูปนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกถ่ายรูปเช็คอินเท่ๆได้เลยนะครับว่าโอ้โหนี่เรามาลับแลเราได้มาถ่ายรูปกับทุเรียนแล้ว การเดินทางนะครับนอกเหนือจากที่ผมจะออกมาท่องเที่ยวแล้วนะครับ มาศึกษามาเรียนรู้วิถีชีวิตและบริบทของคนท้องถิ่นแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือมิตรภาพระหว่างทางนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณช่างแดงมากๆนะครับที่นำพาผมมาเจอเรื่องราวดีๆแบบนี้ครับ
ไอ้ YouTube เอ่อของอะไรนะ เราก็ไม่ค่อย
อร่อยว่ะช่างแดง
โอ้
อร่อยว่ะ
สมชื่อจริง
ไม่แล้วนั่นอะไรนะที่กินน่ะน่ะ
หลง
หลงครับหลงครับ
หลงลับแล
<laughs> หลง
หลงเลย
คือหลงมาที่นี่ใช่ไหม ฮะ
หลงมาเลย
หลงเลยใช่ไหมแล้วออกถูกไหมเนี่ย
ไม่ถูกครับ
ไม่ถูก <laughs> อ่า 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 อ่าอ่า
นี่แหละครับมิตรภาพระหว่างทางของคนเดินทาง ชีวิตคนเรานะครับ มันไม่มีความแน่นอนนะครับ เราโชคดีที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราได้ออกเดินทางท่องไปในสถานที่ต่างๆนะครับ เหมือนกับที่ผมได้เดินทางมาที่เมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์แห่งนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอขอบคุณนายกเหน่งและทีมงานนะครับ ขอขอบคุณพี่แก้วนะครับ ที่คอยประสานงานนายกเหน่ง แล้วก็พร้อมสนับสนุนที่พักให้กับผมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณช่างแดงนะครับ และทีมงานเช่นกันนะครับ ที่คอยประสานงานแล้วก็ได้ทำให้เกิดมิตรภาพระหว่างทางเกิดขึ้นในระหว่างการเดินทางของผมในทริปนี้ครับ เอาละครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับ ช่อง Biker on the way หกสิบหก ทางช่อง YouTube ออนไลน์ด้วยนะครับ และยังไงพบกันใหม่ในทริปถัดไปทริปถัดไปกับผมเช Biker on the way ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ